ทุกคนหนูสิไปถามอาโล่เด้อว่าสมมุติโลกเนี้ยบ่มีญ่าสิรู้สึกจั่งใด เดี๋ยวสิมาเบิ่งคำตอบกันว่านางสิตอบว่าจั่งใด เดี๋ยวสิพาไปถาม
มันเสียนี่
สูเฮ็ดหยัง
ถ่ายคลิป
โอ้ คิดฮอดกันหลายบ่
แฟนที่ดีคือแฟนอาโล่เขาว่า
โอ้โห
แฟนที่ดีคืออะไร แฟนที่ดีคือแฟนอาโล่
เออเออเอออาโล่ถามแหน่ถ้าสมมุติว่าโลกนี้บ่มีญ่าสิรู้สึกจั่งใด
รู้สึกเสียใจ
<laughs> เราสิเฮ็ดจั่งใดบัดเนี่ย
หืมไปซอกบ่
เราสิเฮ็ดจั่งใดฮะ
ไปซอก
ไปซอกซอกไส
ชอบหยัง
หืม
บ่มีซอกไสก็บ่มีอะ
เฮ็ดจั่งใดซั้น
เฮ็ดจั่งใดล่ะเอ้า <laughs> แล้วถ้าสมมุติว่าโลกนี้บ่มีอาโล่มึงสิเฮ็ดจั่งใด
ไปซอกแต่
<laughs> ซอกอิหยังวะ ซอกอยู่ไสวะ
ไปซอกแปลว่าไปหาเหรอ
เออ อิหยังคือเป็นจั่งซั้น
เยี่ยวยังให้เยี่ยวยัง
ฮะ
เยี่ยวยังมี
ยังมาไม่ถึง
สั่งหยัง
ไม่รู้ ไม่บอก
อันนี้ดิ
มาถึงตอนเย็น
นั่นของอาโล่
อันนี้ออกเครื่องออกกำลังกายเพิ่นหรือเปล่า
ของเขา
<laughs> เออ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 ห่างกันสามมื้อเนาะสามมื้อโอ้ยดีใจหลายเนาะผู้บ่าวมาบ้านแล้ว <laughs>